สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะมาทำ ต้มแซ่บขาหมูให้เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าทำกับข้าวไม่จริงนะคะ เตรียมเครื่องทุกอย่างไว้แล้วนะ เตรียมเครื่องทุกอย่าง อันนี้เราก็จะมี ขาหมูต้มไปหนึ่งน้ำแล้วนะคะ มะเขือเทศนะคะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็รสชาติเปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องต้มยำนะคะต้มแซ่บแต่ละบ้านก็ใช้เครื่องไม่เหมือนกันแต่พอดีเครื่องเราน้อยค่ะนี่เป็นเครื่องเก่าแต่ก็ใส่เท่าที่มีแล้วกันนะ แล้วเราจะปรุงรสเปรี้ยว ด้วยมะนาวสดค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ นะคะ น้ำเดือดแล้วนะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ นี่ เห็นไหมคะ มี ตะไคร้นะคะ หอมแดง พริกเราใช้เป็น2พริกนะคะวันนี้ใช้พริกสดแล้วก็พริกแห้งค่ะ ใส่ข่าตะไคร้นะคะใส่ลงไป น้ำกำลังเดือดเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ ลืมชื่ออะไรใบมะกรูดใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกใส่ลงไปนะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นสีนี้คือกะเพรานะคะ ผักเราจะไม่สดเท่าไหร่เพราะว่าเราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ต่อมานะคะจอยจะขออนุญาต ปรุงรสเบื้องต้นด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวก่อน ตัดหวานไปนิดหนึ่งค่ะ ใส่น้ำปลา สัก2ช้อนพอแล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ พระเอกนะคะได้แก่ ขาหมูต้มไว้แล้วรอบหนึ่งนะคะ นี่เอาลงไปเลย สีสันสวยงามมาก น่ากินมากซูมไปใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้ผักไว้โรยหน้าตอนท้ายนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ สีมาสีมานะ อันนี้เอาไว้แต่งตอนท้ายค่ะ ใส่ไปเลย ใส่สมุนไพรเยอะๆค่ะ กลิ่นแบบ แซ่บมาก เร่งไฟแล้ว กลางวันนี้เพื่อนๆกินอะไรกันคะเป็นทีมแอดมินทำต้มแซ่บกินกัน น่ากินมากค่ะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ เหตุผลที่ไม่ต้มนานเพราะว่าจอยต้มมันเนี้ยมาแล้ว รอบหนึ่งนะคะ เนี่ย ต้มมาเรียบร้อยแล้ว ขาหมูนะคะ อันนี้จะต้มพอทานค่ะ น่ากิน รสชาติมาแล้ว มะนาวจากสวนเลยค่ะ นี่ เนี่ยนะคะ เป็นขาหมูค่ะ เครื่องแน่นมากเลยเนี่ย อันนี้ทำเผื่อแม็กตอนเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวแม็กกลับมากินตอนเย็นด้วย หุงข้าวไว้แล้ว อร่อย เดี๋ยวเติมเกลืออีกนิดนึง เพราะว่าตอนใช้น้ำปลาน้อยค่ะ จะใช้เป็นเกลือเมื่อกี้เติมไปแล้วนะ ไม่ได้เค็มมากหรอกค่ะ เติมไปอีกนิดนึงนะคะ ใช้ความเค็มจากเกลือจะอร่อยกว่า ทำไปชิมไปค่ะ เดี๋ยวปิดไฟละ ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราบีบมะนาวกันนะคะ ปิดไฟ ใส่นี่ลงไปค่ะ ที่เหลือ ใส่เครื่องลงไปนะคะ ที่เหลือที่เราไว้แต่ง บีบมะนาว โอ้ มะนาวน้ำเยอะมาก เดี๋ยวบีบสักลูกนึงก่อนนะคะ แล้วชิมดูก่อนว่าเขารสชาติเป็นยังไง มะนาวสดน้ำเยอะมากเลย ชิมค่ะ กินมะนาวแบบว่า โอ้ยตาย ตายเลย ตายเลย โอ้โห อร่อยอ่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ เผื่อใครชอบทานเปรี้ยว เวลาไปทานที่โต๊ะก็บีบได้ เดี๋ยวมาตักให้ดูเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจอยตักคนเดียวก่อน เพราะว่าจอยทานคนเดียวนะคะ เดี๋ยวใครจะทานก็มาตักเพิ่มเติมเอาเอง กลิ่นมะนาวแบบว่า ไปแล้วค่ะ ต้มยำขาหมูมะนาวสวนหลังบ้านจ้า บ๊ายบาย ใครว่างมาทานด้วยกันค่ะ